มีแฟนแต่ทำไมผู้ชายถึงชักว่าวคะคุณหมอ
เออคุณผู้หญิงต้องเข้าใจค่ะ
บางทีผู้หญิงไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มีฉันเป็นแฟนอยู่แล้วเนี่ยเธอมาชักว่าวทำไมเธอช่วยตัวเองทำไม
คุณผู้หญิงต้องเข้าใจก่อนว่าความสุขจากการที่เขาช่วยตัวเองกับการแสดงความรักกับเราเนี่ยมันเป็นคนละแบบอะค่ะ
อืม
การที่เขามีความสุขจากการที่เขาได้อยู่กับร่างกายตัวเองไม่ได้แปลว่าเขานอกใจนะ หรือบางทีบางคนก็จะชอบทะเลาะกันว่าทำไมแต่งงานกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วผู้ชายยังดูหนังโป๊อยู่อะไรเงี้ย
อืม <laughs> ค่ะ
หมอว่าคือหึงกระทั่งหนังโป๊อะเธอ ต้องเข้าใจก่อน
<laughs>
<laughs> เธอต้องเข้าใจก่อนว่า เออมันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งมัน
อืม
ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ได้ต้องการแบบ แสดงความรักอะมันเป็นเหมือนคนหิวข้าวหรือปวดปัสสาวะแล้วอยากไปห้องน้ำปัสสาวะนึกออกไหม
อืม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 
ก็คือทำให้มันเสร็จไปอะเพราะว่าหิวอะ
อืม
ซึ่งมันไม่เหมือนกับการแสดงความรักตอนอยู่กับเราเนาะมันไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งที่เขาปวดปัสสาวะแล้วเขาก็จะต้องแบบ
ค่ะ
ละเมียดละไมค่อยๆเตรียมตัวนู่นนี่นั่นแล้วค่อยเข้าห้องน้ำนึกออกไหมบางทีมันแบบกระชั้นชิดมันก็แค่อยากจะแบบปัสสาวะทิ้งให้มันเสร็จๆไปก็แค่นั้นเองนั่นเป็นเรื่องปกตินะคะ
อืมอืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะปัสสาวะทิ้งตลอดเวลาโดยไม่แสดงความรักกับเราเลยอันนั้นอาจจะมีปัญหาแล้วล่ะอันนั้นอาจจะต้องกลับมานั่งคุยแต่ว่าเป็นครั้งเป็นคราวบอกว่าเป็นเรื่องปกติอ่ะเป็นเรื่องปกติที่พบได้แล้วก็เจอได้แล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าเขานอกใจมันดีกว่าเขา
ค่ะ อืมอืม อืม
ไปแสดงความรักกับคนอื่นด้วยซ้ำนะคะงั้นไม่คุณผู้หญิงไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกังวล
ค่ะค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะเอาเป็นว่าถ้าเขาเนี่ยช่วยเหลือตัวเองบ้างก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าเขาไปช่วยเหลือตัวเองในที่ที่มันมีคนเยอะๆเนี่ยอันนั้นไม่ใช่แล้วนะคะอย่างนี้นี่ถือว่า
อันนั้นไม่ได้มันต้องพามาตรวจละ
<laughs> อันนี้นี่ถือว่าปกตินะคะหลายๆคนผู้ชายก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยที่ทักทายกันเข้ามาในชูรักเนี่ยนะคะหรือใครเห็นว่ายังไงคิดเห็นว่ายังไงก็แชร์กันเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ